สวัสดีครับคิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ก็ ช่องนี้นะครับ ผมจะให้สาระนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดเหรียญนะครับผมเป็นเหรียญกระสาบนะครับก็จะได้สะสมนะครับกันถูกต้องนะครับไม่เสียเวลานะครับถ้าเพื่อนๆอยาก สะสมถูกต้องนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับช่อง Bird Tanis Nokisara นะครับก็จะพูดเรื่องเหรียญกระสาบทั้งหมดเนี่ยแหละฮะเรื่องราคานะครับแล้วก็การ เหรียญไหนมีความนิยมนะครับเหรียญไหนมีราคาซื้อแล้วนะครับเหรียญไหนเล่นสภาพ ที่ผ่านการใช้แล้วก็ไม่ผ่านการใช้เล่นทั้งหมดทุกสภาพเหรียญนะครับผมจะบอกรายละเอียดทั้งในคลิปทั้งหมดเลยนะครับผมก็วันนี้เช่นเคยนะครับก็จะพูดถึงเรื่องเหรียญกระสาบนะครับเป็นเหรียญของ เขาเรียกว่าเรารู้จักกันในนามของเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับซึ่งผลิตนะครับในวาระนะครับผมที่ฉลองนะครับ ครองราชสมบัติครบ50 ปีนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นแบบ ตั้งหน้าตั้งตรงนะครับผมของพระฉายาลักษณ์นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นตรานะครับของสัญลักษณ์กาญจนาภิเษก50 ปีนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีกระแสมานานแล้วเหมือนกันนะฮะแต่เป็นเหรียญที่ผลิตเยอะนะครับ ค่อนข้างผลิตเยอะมากเลยนะครับแล้วก็หาเจอกันง่ายนะครับตอนนี้ก็ยังมีหมุนเวียนใช้อยู่นะครับยังใช้อยู่ปัจจุบันนะครับผมก็มีกระแสนะครับมานานแล้วนะครับผมเรื่องนะครับ ความต้องการของนักสะสมนะครับผมส่วนมากนะครับเขาจะเล่นเป็นคู่นะครับผมก็ เหรียญรุ่นนี้จะมีด้วยกันอยู่2บล็อกนะครับถ้ารู้ลึกๆเข้าไปนะครับมีด้วยกันอยู่2บล็อกนะครับก็คือผลิตที่บ้านเรานะครับก็คือประเทศไทยนะครับโรงกระสาบที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็อีกบล็อกหนึ่งนะครับก็คือโรงกระสาบที่อิตาลีนะครับหรือว่าภาษานักสะสมเขาจะเรียกกันว่าบล็อกนอกนะครับ ก็ ความนิยมนะครับผมก็บล็อกนอกนะครับจะมีความนิยมมากกว่านะครับถ้า เล่นเป็นเหรียญเดียวนะครับเหรียญเดียวนะครับแต่ถ้านะครับตอนนี้ก็อยู่ เล่นกันเป็นคู่อยู่นะครับผมก็คือเป็นบล็อกที่ทำในบ้านเรานะครับคือบล็อกในนะครับบล็อกในประเทศไทยนะครับกับบล็อกนอกนะครับคู่หนึ่งนะครับเขาจะเล่นเป็นคู่เป็นคู่อย่างเงี้ยนะครับก็สภาพสวยๆหรือว่าถึงสภาพใหม่เนี่ยนะครับก็ราคานะครับถึง 200-300 กันทีเดียวนะครับแต่ว่านะครับรายละเอียด ถ้าเล่นเป็นเหรียญเดียวเนี่ยนะครับความนิยมจะพุ่งไปตรงนู้นเลยครับบล็อกนอกนะครับแต่เรานะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นบล็อกที่ทำในไทยนะครับหรือว่าอันไหนที่เป็นบล็อกที่ทำจากอิตาลีนะครับผมวันนี้ผมจะแยกนะครับ ชี้จุดที่จะให้เพื่อนๆสามารถแยกได้ง่าย ๆเลยนะครับเพียงแค่เราได้มานะครับเหรียญมานะครับมองด้วยตาเปล่าก็แยกได้แล้วนะครับผม ก็ไปดูเลยนะครับเขาจะแยกนะครับกันนะครับในจุดนี้เลยครับไปจุดแรกนะครับผม ก็จุดหลักๆดูที่นะครับด้านหน้านะครับ ตรงนะครับผม เสื้อนะครับเสื้อตรงไหล่นะครับ ไหล่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเห็นไหมครับ ถ้าเป็นบล็อกที่ทำในประเทศไทยนะครับจะมีช่องห่างนะครับ จะมีร่องนะครับ จะไม่ชิดขอบในนะครับผม แต่ถ้านะครับ เป็นบล็อกที่ทำจากอิตาลีนะครับหรือว่าบล็อกนอกนะครับจะชิดเลยนะครับผม ฉลองพระองค์นะครับหรือว่าเสื้อนะครับ ตรง ขอบล่างจะชิดเลยนะครับจะไม่มีช่องนะครับผมอันนี้คือบล็อกนอกนะครับจุดที่2ก็คือ เส้นขอบด้านในนะครับถ้าเป็นนะครับบล็อกที่ทำในประเทศไทยนะครับจะค่อนข้างมี เขาเรียกมีหยักนะครับมีร่อง ที่ลึกนะครับหรือว่ามีร่องที่ห่างกว่านะครับถ้าเป็นบล็อกนอกนะครับ จะเป็นเหมือนเนื้อเดียวกันไปเลยนะครับไม่มีหยักนะครับหรือว่ามีก็มีน้อยมากนะครับผม ก็นะครับฝากไปอีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นจุดเล็กนะครับก็ไปดูที่สระอูนะครับของตรงภูนะครับถ้าเป็นบล็อกในประเทศไทยนะครับผมสระอูจะไม่สมบูรณ์นะครับผมหรือบล็อกนอกนะครับอันนี้จะดูสวยเลยครับสระอูสมบูรณ์นะครับผม ก็จะแตกต่างกันนะครับแยกง่ายๆนะครับ ความนิยมของนักสะสมนะครับเขาจะเล็งมาทางบล็อกนอกมากกว่านะครับเพราะว่าหายากกว่านะครับถึงผลิตเยอะกว่าไอ้บล็อกที่เป็นประเทศไทยนะครับแต่ว่าหายากกว่าเนื่องจากเขาสะสมมาตั้งนานตั้งแต่เป็นหลอดนะครับผม อันนี้นะครับผมถ้าให้แนะนำนะครับเพื่อนๆก็แยกตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เก็บสะสมนะครับเก็บสะสมบล็อกนอกไว้นะครับผมเรื่องราคานะครับขึ้นแน่นอนพุ่งแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยู่ใน ระบบหมุนเวียนที่ใช้จ่ายปัจจุบันแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับก็ยัง นักสะสมก็ยังเป็นบางท่านนะครับผมก็ยังต้องการนะครับก็คืออย่างที่บอกนะครับเป็นคู่นะครับ บล็อกในประเทศ เหรียญหนึ่งนะครับแล้วก็บล็อกนะครับที่เป็นต่างประเทศเหรียญหนึ่งนะครับคู่ละ 200-300 บาทในสภาพที่ใหม่ถึง สภาพ UNC นะครับผมก็ อันนี้คือข้อมูลจริงนะครับข้อมูลที่เรานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับเพื่อการสะสมที่ถูกต้องนะครับก็ยังไงก็ฝากนะครับเพื่อนๆนะครับกดแชร์ให้ผู้อื่นด้วยนะครับที่เล่นเหรียญนะครับเพื่อนๆเราก็ได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม Bird Tanis Nokisara นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับผม